ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาหลังจากการพัฒนาแบบก้าวกระโดดของอุปกรณ์สมาร์ทโฟน เกมมือถือก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นคลื่นลูกใหม่ที่ทำรายได้กับอุตสาหกรรมเป็นอย่างมาก ด้วยความที่โทรศัพท์มือถือกลายเป็นอุปกรณ์สำคัญที่คนส่วนใหญ่จะต้องมีทำให้เกมมือถือเป็นเกมที่เข้าถึงง่ายกว่าแพลตฟอร์มอื่น ในช่วงที่ผ่านมาเกมมือถืออาจจะยังเสียเปรียบหลายอย่าง ด้วยขนาดของฮาร์ดแวร์ที่จำกัดทำให้เกมบนแพลตฟอร์มอื่นจะมีภาษีดีกว่า ทั้งในด้านเกมการเล่นและด้านกราฟิก แต่ณปัจจุบันปี 2020 สมาร์ทโฟนได้รับการพัฒนาจนมีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมหลายเท่า จนสามารถเล่นเกมที่มีกราฟิกใกล้เคียงกับแพลตฟอร์มอื่น เห็นได้จากระบบ Cross Platform ที่เพิ่งจะถูกนำมาใช้ได้ไม่นาน นี่คือระบบที่ทำให้ผู้เล่นสามารถเล่นเกมข้ามเครื่องกันได้ ถึงจะเล่นผ่านมือถือ แต่ก็สามารถเข้าไปเจอผู้เล่นจากเครื่องอื่น นี่คือลูกเล่นใหม่ที่หลายเกมกำลังทดลอง และเกมที่คนไทยน่าจะได้สัมผัสกันแล้ว แถมยังใช้ระบบนี้ด้วย นั่นคือ Project V4 เกมฟอร์มยักษ์จากค่าย Nexon ในเวลานี้ Project V4 ถือเป็นเกมมือถือที่น่าสนใจมาก เพราะมันขึ้นชื่อในเรื่องของกราฟิกกับระบบการเล่น ที่คอเกมมือถือแนว MMORPG น่าจะเฝ้ารอ ด้วยความขึ้นชื่อของมันขนาดนี้ พวกเราเลยต้องขอลองสัมผัสดูบ้าง อย่างแรกคือเราอยากรู้ว่าเกมมือถือณปัจจุบันมันไปถึงไหนแล้ว เจ๋งแค่ไหนถึงขนาดเคลมว่าสามารถ cross platform เล่นกับเครื่องอื่นได้ โดยที่สภาพเกมไม่ออกมาน่าเกลียด อย่างที่ 2 คือเราอยากเปลี่ยนบรรยากาศ มาลองเกมที่เล่นแบบสบายๆดูบ้าง หลังจากผ่านเกมใหญ่ๆมาหลายเดือนแล้ว เพราะงั้น Project V4 ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีในการก้าวเข้าสู่วงการเกมมือถือ ในด้านกราฟิก ขอบอกก่อนว่าเราไม่ใช่สายเกมมือถือโดยตรง แต่พอได้ลองเล่นแล้ว อย่างแรกที่บอกได้เลย สภาพแวดล้อมของเกมนี้อยู่ในขั้นสวยเลยทีเดียว ปกติเราจะติดภาพว่าเกมมือถือต้องมีภาพที่กินเครื่องไม่เยอะ จะได้เล่นลื่นไว้ก่อน บวกกับการเซฟแบตเตอรี่ แต่สำหรับการเล่นเกมนี้ เราได้สมาร์ทโฟนที่ใช้ CPU แรงที่สุดในเวลานี้ทำให้ภาพของ Project V4 ออกมาสวยมาก ยิ่งพอเราเอาไปเทียบกับการเล่นบนเครื่อง PC ภาพที่ออกมาดูใกล้เคียงกันเลย เพราะงั้นในเรื่องภาพเกมนี้น่าจะถือเป็นที่สุดของเกมมือถือในช่วงนี้เลย ซึ่งจริงๆแล้วเกมเมอร์ทั่วไปก็อาจจะไม่แปลกใจ เพราะว่าเกมนี้ขับเคลื่อนด้วย Unreal Engine 4 นี่คือ Engine สุดเทพที่โชว์พลังมาแล้วทุกแพลตฟอร์ม และไม่ว่าคุณจะเล่นเกมนี้บนเครื่องไหน เราก็รับประกันว่าคุณจะได้เสพกราฟิกแบบเต็มที่แน่นอน และนอกจากภาพ ระบบการเล่นก็น่าจะเป็นอะไรที่ถูกใจสายเกมมือถือ โดยเกมนี้จะมีระบบที่เรียกว่า Auto Play ทั้งการเดินสำรวจทำภารกิจโจมตีมอนสเตอร์ ทุกอย่างสามารถทำได้แบบอัตโนมัติ แต่ไม่ใช่ว่าเรากดทีเดียวแล้วมันจะทำให้เราทุกอย่าง คุณต้องกดยืนยันอีกครั้ง หลังจากที่ตัวละครของเราทำสิ่งที่คุณสั่งไปแล้ว แต่ความเจ๋งของเกมนี้คือคุณสามารถตั้งให้เกมเล่น quest หลักไปแบบ auto ยิงยาวไปเลยไม่ต้องทำอะไร แล้วเปิดการ fast forward dialog แค่นี้คุณก็สามารถปล่อยฟาร์มได้ยาวๆ แบบไม่ต้องกดยืนยัน หรือกดข้ามฉากที่ตัวละครคุยกัน ปล่อยชิลไปเลยค่อยกลับมาดูก็ได้ แต่ถ้าฟาร์มเพลินจนยาหมดตัวละครเราก็ตายได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องกดเริ่ม quest ใหม่ เพราะงั้นก่อนจะปล่อย auto ก็ต้องเช็คของให้ดีก่อนสำหรับคนที่เล่นเกมแพลตฟอร์มอื่น และไม่เคยแตะเกมมือถือมาก่อน คุณอาจจะไม่ค่อยเข้าใจการเล่นเกมในลักษณะนี้ แต่ในปัจจุบันระบบนี้ถือเป็นมาตรฐานของเกมมือถือ เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะใช้เกมมือถือเพื่อฆ่าเวลา ระยะเวลาที่เล่นอาจจะไม่เยอะทำให้เราจดจ่ออยู่กับหน้าจอเหมือนกับเกมแพลตฟอร์มอื่นไม่ได้สำหรับใครที่อยากจะเล่นเองแบบไม่ต้อง auto คุณก็ยังสามารถควบคุมตัวละครได้อย่างเต็มที่ แต่ในจังหวะที่เราไม่สะดวก ระบบอัตโนมัติก็จะช่วยให้เราเล่นเกมได้อย่างไม่สะดุด Project V4 ก็มีหลายกิมมิคที่เราชอบ ทั้งคอนเทนต์ที่หลากหลาย อย่างการพัฒนาตัวละคร ที่แทบไม่มีการเติมเงินที่ช่วยเราเก่งจนเกมเสีย เพราะว่าเกมนี้จะค่อนข้างเปิดโอกาสให้คนที่ขยันเล่นมากกว่า และการเล่นแบบ PVP ก็ดูแปลกกว่าที่คิด นึกไม่ถึงเลยว่า World Boss ของเกมนี้จะทำให้เราสู้กันเองได้ด้วย คือนอกจากจะต้องระวังบอส ยังต้องมาคอยระวังผู้เล่นกันเองด้วย ระทึกอยู่แล้วก็ระทึกได้อีก อีกอย่างที่ขาดไม่ได้นั่นคือการ cross platform Project V4 สามารถเล่นได้ทั้งบนเครื่อง PC กับมือถือ คุณสามารถเอาตัวละครเดิมไปเล่นบนเครื่องไหนก็ได้ โดยที่ทุกอย่างจะยังอยู่เหมือนเดิม ถ้าใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นบนเครื่อง PC ก็ไม่ต้องกลัวอะไรหาย ใครสะดวกเครื่องอะไรก็เปลี่ยนเครื่องเล่นได้ตลอด ระบบ Inter Server ก็เป็นอีกอย่างที่น่าสนใจ ที่จะเป็นการพาผู้เล่นทั่วโลกมาเจอกัน สื่อกลางของระบบนี้จะอยู่ในแผนที่ Luna Tra โดยเราสามารถย้ายไปเซิร์ฟเวอร์อื่นได้ตามช่วงเวลาที่กำหนด แผนที่ Luna Tra จะเป็นแผนที่แบบพิเศษ มอนสเตอร์ในฉากนี้จะ drop ไอเทมง่ายกว่าปกติ แต่มันก็มีความอันตรายสูงกว่าเดิม เพราะนี่คือแผนที่แบบฟรี PK ผู้เล่นทุกคนสามารถฆ่ากันได้ ถ้าใครอยากดวลกับยอดฝีมือจากอีกซีกโลกก็เตรียมตัวไว้ได้เลย Project V4 เปิดให้บริการแล้วบนแพลตฟอร์ม Android กับ iOS หรือจะเล่นบนเครื่อง PC ผ่าน Nexon Launcher ก็ได้ ใครที่สนใจก็สามารถลองโหลดเกมไปเล่นได้จากลิงก์ใน description เลยครับ